มุ่งสู่นิพพาน ถ้านักวิทยาศาสตร์ค้นพบวิธีที่จะทำให้มนุษย์สังเคราะห์แสงได้ ดูดซึมคาร์บอนจากอากาศมาสร้างเป็นอาหารได้เองเหมือนกับพืช มนุษย์ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความหิว หรือความอยากอีกต่อไป แต่มีข้อแม้ว่ามนุษย์คนนั้นจะต้องเลิกกินอาหารทางปากตลอดชีวิต เพราะถ้าเผลอกินเข้าไป ปฏิกิริยาเคมีของการย่อยจะสวนทางกับปฏิกิริยาเคมีของการสร้างในกระบวนการสังเคราะห์แสง คนคนนั้นจะเสียชีวิตทันที ถามว่าเราจะเอาไหม เราจะยอมแลกรสชาติ เปรี้ยว หวาน มัน เค็ม อร่อยลิ้น กับความที่ไม่ต้องอยากอาหารอีกต่อไปไหม เช่นเดียวกัน ถ้าวงการแพทย์ค้นพบยาวิเศษที่กินเข้าไปเพียงเม็ดเดียว แล้วทำให้กิเลสตัณหาในเรื่องเพศหายไปหมดสิ้น ตัดกาเมบรรลุโสดาบันได้ง่ายๆ ถามว่าเราจะยอมกินยาเม็ดนั้นไหม 9 ใน 10 คนของมนุษย์ปุถุชนไม่ยอมแน่นอน ที่เหลืออีก1คนยังลังเล มิฉะนั้นไวอากราคงไม่ขายดีกระทั่งสร้างผลกำไรให้บริษัทที่ผลิตยาอย่างถล่มทลาย มากกว่ายาทุกชนิดที่บริษัทนั้นเคยผลิตมา ไม่เฉพาะทวาร ลิ้นกับกาย อีก4ทวารที่เหลืออานุภาพรุนแรงกว่า2ทวารนี้หลายเท่า ทั้งตา หู จมูก ใจ ทวารทั้ง6นี่เองที่ดึงดูดมนุษย์ไว้ ทำให้ไม่สามารถหลุดจากวังวนแห่งสังสารวัฏได้ ในบรรดาทวารทั้ง6กายกับลิ้นเป็นผัสสะที่หยาบที่สุด มนุษย์ยังตัดไม่ได้ ส่วนภพภูมิเทวดาชั้นสูงสูงและชั้นรูปภพจะไม่หลงกับผัสสะของ2ทวารนี้แล้ว และทวารที่ยึดแน่นติดแน่นที่สุด ดึงจิตให้วนเวียนอยู่ใน31ภพภูมิ ไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ คือใจ แม้สวรรค์ชั้นสูงสุดของอรูปพรหมซึ่งไม่มีตา หู จมูก ลิ้น กาย เกือบจะทะลุเข้าสู่นิพพานอยู่แล้ว ก็ยังถูกใจดึงไว้ เพื่อให้ลงมาเกิดใหม่ คลุกคลีอยู่กับกามาวจรภูมิต่อไป เรามักยึดติดกับสุขเวทนา ตัณหาที่ได้จากทวารทั้งหก ทำให้ลืมไปว่าความว่างต่างหากคือความสุขที่แท้จริง ในขณะที่สิ่งเร้าต่างๆ เข้ากระทบทางทวารหกอย่างต่อเนื่องมาทั้งวัน ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด กลับเป็นตอนที่ได้นอนอย่างสงบ ปิดทวารเงียบ สบาย และหลับลึกไปถึงเช้า ความทุกข์ที่มนุษย์ได้รับจากกิเลสตัณหาส่งผลรุนแรงมากมายนัก ทุกๆวันผู้คนเกือบ50ล้านคนบนโลกนี้จะต้องกินยานอนหลับก่อนนอน ยากล่อมประสาทกว่า 10,000 ล้านเม็ดถูกผลิตขึ้นในแต่ละปี ยังไม่นับยาลดความอ้วน ยาอี ยาไอ ทั้งหลายที่ผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยสกัดทุกขเวทนาของมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้น ไม่เฉพาะอิทธิฤทธิ์ของทวารเหล่านี้ดอกหรือ ที่ทำให้เกิดโลภะ โทสะ โมหะ จี้ปล้น ทะเลาะวิวาท ข่มขืน ทำร้ายร่างกาย หรือเล็กๆน้อยๆอย่างการดูถูก เอารัดเอาเปรียบ อิจฉาริษยา ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้จะฝังอยู่ในภวังคจิต เหนี่ยวนำให้มีการเกิดใหม่ เพื่อชดใช้กรรมที่เคยทำไว้กับคนอื่นๆ อันเนื่องมาจากแรงขับแห่งราคะ โลภะ โทสะ โมหะ การหลงในสุขเวทนาของผัสสะแห่งทวารเหล่านี้ ก็ไม่ต่างไปจากการติดยาเสพติด ที่ต้องเพิ่มขนาดความถี่และความเข้มข้นของสิ่งเร้ามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเมื่อเกิดสุขเวทนาครั้งแรก จะเกิดสัญญาคือความจำได้หมายรู้ สังขารคือการปรุงแต่งของจิตที่คิด วิญญาณคือตัวรู้ มารับรู้และมีอาการชิน ถ้าผัสสะในครั้งต่อไปซ้ำแบบเดิม สุขเวทนาที่ได้จะลดลง ก่อให้เกิดกิเลส ตัณหา ความต้องการอยากจะได้ รับผัสสะแปลกๆใหม่ๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด กิเลสของมนุษย์พองตัวเร็วกว่าอะไรทั้งหมด และเมื่อใดก็ตาม ผัสสะที่เคยได้รับสุขเวทนาขาดหายไปกระทันหัน จะมีอาการลงแดง การลงแดงในผู้ติดยาเสพติดเป็นปฏิกิริยาทางกาย แต่การลงแดงในกรณีขาดผัสสะเป็นปฏิกิริยาทางใจ เมื่อเกิดปัญญาหยั่งรู้ เห็นโทษของกิเลสตัณหาที่ได้รับจากผัสสะแห่งทวาร จะรู้ว่ามันคือยาพิษดีๆนี่เอง ดังนั้นถ้านักวิทยาศาสตร์ค้นพบยาที่สกัดตัณหาได้อย่างชะงัด 100% ความคิดเราจะตรงกันข้าม คือรีบคว้ายาเม็ดนั้นกินเข้าไปทันที แต่ในความเป็นจริงแล้ว การจะสกัดตัณหาไม่ง่ายอย่างนั้น สิ่งที่จะสกัดกิเลสตัณหาได้มีเพียงสิ่งเดียว คือสติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะเป็นตัวเฝ้าทวารทั้งขาเข้าและขาออก ขาเข้าก็คือสกัดไม่ให้รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส เข้าไปก่อให้เกิดเวทนา กิเลส ตัณหา ในใจ ขาออกก็คือ คอยป้องกันไม่ให้ความรู้สึกรัก โลภ โกรธ หลง ออกจากใจผ่านทวารห้า มาแสดงอิทธิพลภายนอก หรือถ้าจะแสดง สติจะเป็นตัวกำกับการแสดงให้แสดงออกในทางที่ถูกที่ควรและเหมาะสม แต่เมื่อใดที่ขาดสติเฝ้าทวาร กิเลสตัณหาจะทำงานได้อย่างง่ายดาย ดังที่เราเห็นเป็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์อยู่ทุกวัน ผู้ที่ฝึกความไวของสติตามหลักสติปัฏฐานสี่จะได้รับรู้ความจริงแท้ในการเกิดดับของเวทนา ตัณหา ณ ทวารทั้งหก ซึ่งจะมีผลพลอยได้ตามมาคือ จะเข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างชัดแจ้ง พลังกรรมเก่าก็คือผัสสะแห่งตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ นั่นเอง วิบากและเจ้ากรรมนายเวรจะสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นเพื่อหลอกล่อทวารทั้งหก และเหนี่ยวนำให้เกิดเวทนา กิเลส ตัณหา ที่รุนแรงไปตามความรู้สึกที่ฝังอยู่ในจิตของแต่ละคน ด้วยเหตุนี้เอง มนุษย์แต่ละคนจึงมีความอยาก ความกลัว ความเชื่อ ความคิด ความรู้สึกไม่เหมือนกัน และในบทก่อนๆเราก็ได้อธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วว่า อารมณ์ ความคิด ความรู้สึก อยาก กลัว เชื่อ มีผลอย่างไรต่อการเหนี่ยวนำภาพแห่งความรู้สึก ทำให้พรสวรรค์ในการนำความลับของ The Secret มาใช้ แตกต่างกันไปตามกรรมเก่าด้วย สติสัมปชัญญะนี่เองที่ใช้เป็นตัวจับความรู้สึกลบจากกรรมเก่าได้ แล้วใช้ความคิดบวกซึ่งเป็นกรรมปัจจุบันเข้าไปปิดทับ ค่อยๆใช้จิตสำนึกเปลี่ยนความรู้สึกจากลบให้เป็นบวก จะพบว่าวิถีชีวิตเราเปลี่ยนไปตามความรู้สึกใหม่นั้น เมื่อเราฝึกใช้สติสัมปชัญญะ จับความรู้สึกลบให้คล่อง ผลตามมาที่มีคุณค่ามหาศาลก็คือ เราจะพบว่าความรู้สึกเหล่านั้นไม่มีอยู่จริง เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เหมือนฟองสบู่ เพียงแต่ก่อนหน้านั้นพอมันเกิดขึ้นและตั้งอยู่ จิตเราก็เข้าไปรับอารมณ์ทันที พอจิตดับไป อารมณ์ไม่ดับตาม เช่น เสียงเพลงที่ว่าไพเราะ เราปิดเครื่องเล่นเมื่อไหร่ เสียงก็หายไป แต่เวทนาตัณหาที่เกิดขึ้นมันปิดยากกว่าปิดเครื่องเล่น ถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นแล้ว มันสามารถไปต่อข้ามภพข้ามชาติเลยทีเดียว จุดประสงค์ของการนำสติมาใช้กับความลับใน The Secret ก็คือ การใช้สติรู้เท่าทันความรู้สึกลบ และฝึกสร้างความรู้สึกทางบวกเข้ามาเหนี่ยวนำให้เกิดกระบวนการรับภาพแห่งความรู้สึก แต่ผลพลอยได้ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เราจะพบว่า นอกจากความรู้สึกทางลบเกิดดับไม่มีอยู่จริงแล้ว ก็จะเกิดปัญญาอย่างรู้ว่า ความรู้สึกทางบวกมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเช่นเดียวกัน ทำให้เราเห็นทุกสิ่งที่เข้ามากระทบ ใจรับรู้ทั้งบวก ลบ สุข ทุกข์ ซึ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ความว่างที่แท้จริงก็คือการเห็นการดับไปนั่นเอง และถ้าเราเห็นได้อย่างนี้ทุกขณะจิตเมื่อใด นั่นคือเราได้เข้าถึงนิพพาน คือจิตเราไม่มีการเหนี่ยวนำสิ่งบวกหรือลบใดๆ ให้มาก่อเป็นภพชาติอีก การเกิดจึงไม่มีอีกต่อไป เมื่อมีสติสัมปชัญญะในระดับที่จับความรู้สึกได้ จะสามารถตัดผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปทานได้โดยอัตโนมัติ ผู้ที่ค้นพบความลับของ The Secret ในระยะเริ่มแรกอาจจะตื่นเต้นและแสดงอิทธิฤทธิ์อันได้มาจากความลับนั้นอย่างเต็มที่ ดังเช่นที่เราพบในศิลปินระดับอัจฉริยะ นักวิทยาศาสตร์เก่งๆ นักแสดงมืออาชีพ นักแต่งเพลงชั้นนำ นักเขียนชั้นเลิศ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เริ่มเข้าใจในสัจธรรม เขากลับหยุดการสร้างสรรค์งานต่างๆ โดยสิ้นเชิง บางคนทุ่มเงินทั้งหมดไปกับการสร้างวัดในจินตนาการ ไม่ใช่เพราะฝีมือตก หรือสร้างภาพแห่งความรู้สึกไม่ได้อีก แต่เพราะเกิดความรู้สึกพอแล้ว วอร์เรน บัฟเฟตต์ มหาเศรษฐีอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกา ถึงขนาดบริจาคเงินเกือบทั้งหมดที่เขามีนับหมื่นล้านดอลลาร์เข้ามูลนิธิการกุศล และตัวเขาก็กลับไปอยู่บ้านเล็กๆ ขับรถเก่าๆ ใส่เสื้อผ้าที่ซื้อมาเมื่อหลายปีก่อน แน่นอนว่าสมัยที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เริ่มเข้าวงการค้าหุ้น เขาต้องเคยสร้างความรู้สึกขอ เชื่อ รับ มาก่อนให้ประสบความสำเร็จ แต่เมื่อเกิดสติสัมปชัญญะเกิดปัญญา เขากลับมองว่า สิ่งที่เขาได้จากการขอ เชื่อ รับ ทำให้มีทรัพย์สินเป็นแสนแสนล้านบาท ไม่ได้ให้ความสุขที่แท้จริงแก่เขา เช่นเดียวกับบิลเกต ระบบปฏิบัติการ Windows ของเขาก็มาจากพรสวรรค์ทางด้านการสร้างภาพแห่งความรู้สึก แล้วคิดย้อนกลับ หลังจากนั้นเขาได้นำความลับนี้มาพัฒนาระบบต่างๆของ Microsoft อีกนับไม่ถ้วน กระทั่งรู้สึกเบื่อ เขาวางแผนในอนาคตไว้ว่าจะบริจาคเงินส่วนใหญ่เข้ามูลนิธิการกุศล เหลือเพียงส่วนหนึ่งไว้ให้คนใกล้ชิด ส่วนตัวเขาเองจะเลิกทำงานด้านคอมพิวเตอร์ หันไปทุ่มเทอุทิศกายและใจให้แก่การสำรวจโครงกระดูกไดโนเสาร์ จะเห็นได้ว่ามหาเศรษฐีหลายแสนล้านบาทถึงล้านล้านบาท อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์กับบิลเกตยังพยายามไขว่คว้าหาความสุขที่แท้จริง คงจะสรุปได้เสียทีว่า เงินซื้อความสุขที่จริงแท้ไม่ได้ สิ่งที่ The Top Secret พยายามเปิดเผยสุดยอดความลับที่เหนือกว่า The Secret ก็คือ ความสุขที่ได้จาก The Top Secret สามารถเป็นได้ถึงความสุขในระดับโลกุตระ อยู่คนละระดับกับ The Secret ที่เป็นความสุขในระดับโลกิยะ และที่บิลเกตพยายามค้นหาอยู่ก็คือความสุขในระดับโลกุตระ แต่น่าเสียดายที่เขายังไม่ได้รู้จักกับพระพุทธศาสนา มิฉะนั้นเป้าหมายของเขาต้องไม่ใช่การไปสำรวจค้นหาโครงกระดูกไดโนเสาร์อย่างแน่นอน ผมเชื่อมั่นว่า หลังจากที่ท่านอ่านหนังสือเล่มนี้จบ เข้าใจถ่องแท้ลึกซึ้ง แล้วกลับไปอ่าน The Secret อีกสักรอบ ชีวิตท่านจะประสบความสำเร็จในทางโลกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระลึกไว้เสมอก็คือ ความสุขในทางโลกเหล่านั้น ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง สิ่งที่นำเสนอใน The Top Secret ช่วยให้กระบวนการขอ เชื่อ รับ ใน The Secret เป็นจริง ดังที่ได้อธิบายไว้ในบทที่1สิ่งเดียวกันนี้ก็สามารถช่วยให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ เพียงแต่ขอให้เปลี่ยนเป้าหมายแห่งความสุขทางโลก เป็นความสุขทางธรรม มุ่งสู่ทางสายเอกแห่งมรรค การจะเข้าถึงความสุขทางธรรม ไม่ต้องมีเงินถึงแสนล้านบาท ไม่มีเงินสักบาทก็เข้าถึงได้ ตรงกันข้ามกับคนที่มีเงินถึงล้านล้านบาท ถ้าไม่เริ่มฝึกสติเสียแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ เป็นความโชคดีมหาศาลที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์เท่านั้นที่สามารถฝึกสติให้ถึงระดับที่ตัดกรรมได้ และโชคดีเป็นครั้งที่สองที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เพราะหนทางแห่งการฝึกเจริญสติเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานมีเพียงทางเดียว และพระพุทธองค์ก็ตรัสบอกหนทางนั้นไว้อย่างชัดเจนที่สุด เราไม่ควรพลาดโอกาสอันสำคัญนี้ โอกาสที่จะพบสิ่งมีค่าที่สุดในจักรวาล และควรเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป สรุปความลับ มุ่งสู่นิพพาน 1. คุณมักยึดติดกับความสุขที่เกิดขึ้นจากทวารหกคือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แต่หารู้ไม่ว่า ความสุขที่แท้จริงคือความว่าง ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ปิดทวารทั้งหก นั่นคือการนอนหลับอย่างสงบ เงียบ สบาย ไปจวบถึงเช้า 2. การหลงในความสุขก็ไม่ต่างจากการติดยาเสพติดที่ต้องเพิ่มความถี่ ขนาด และปริมาณของยามากขึ้นเรื่อยๆ 3. สิ่งที่จะสกัดกิเลสตัณหาได้มีเพียงสิ่งเดียว คือสติสัมปชัญญะ เพราะเป็นตัวเฝ้าทวารทั้งขาเข้าและขาออก 4. ผู้ที่ฝึกเจริญสตินอกจากจะได้รับรู้ความจริงแท้ของการเกิดดับของกิเลสตัณหาณทวารหกแล้ว ผลพลอยได้ก็คือจะเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างชัดเจน เพราะกรรมเก่าคือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ บันดาลให้คุณต้องกลับมาเกิดใหม่นั่นเอง 5. เมื่อคุณใช้สติสัมปชัญญะรู้เท่าทันความรู้สึกกระทั่งคล่องแคล่วแล้ว ผลตามมาที่มีคุณค่ามหาศาลคือ คุณจะพบว่าความรู้สึกเหล่านั้นไม่มีอยู่จริง เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เหมือนฟองสบู่ที่เกิดดับภายในเวลาอันรวดเร็ว 6. ในที่สุดคุณก็จะรู้ว่าทุกสิ่งแม้แต่ความรู้สึกก็ไม่มีอยู่จริงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความว่างที่แท้คือการเห็นการดับไปนั่นเอง 7. สุดยอดความลับของ The Top Secret ที่เหนือกว่า The Secret ก็คือ ไม่เพียงแต่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตซึ่งเป็นความสุขระดับโลกิยะเท่านั้น แต่การเจริญสติใน The Top Secret ไปถึงขั้นของความสุขในระดับโลกุตระ 8. นอกจากธรรมะใน The Top Secret จะช่วยให้กระบวนการขอ เชื่อ รับใน The Secret เป็นจริงแล้ว เพียงแต่คุณเปลี่ยนเป้าหมายจากความสุขทางโลกเป็นความสุขทางธรรม ธรรมะเดียวกันนี้ก็สามารถช่วยให้บรรลุมรรคผลและนิพพานได้ด้วย กุญแจไขความลับดอกที่ 13 1. การปฏิบัติธรรมหรือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานหรือการเจริญสติ เป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้คุณสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ทุกข์น้อยลง เอาแค่ความสุขทางโลกหรือโลกิยสุขก็คุ้มเกินคุ้มแล้ว แต่ถ้าคุณสามารถฝึกปฏิบัติกระทั่งเข้าถึงขั้นโลกุตระได้ด้วยก็นับว่าเป็นเรื่องวิเศษยิ่ง 2. วันหนึ่งหนึ่งขณะคุณตื่นอยู่ความคิดฟุ้งซ่านไร้สาระจะเกิดขึ้นกับตัวคุณหลายพันหลายหมื่นเรื่อง ถ้าคุณฝึกเจริญสติ สติที่ฝึกดีแล้วจะช่วยทำให้คุณตามดูตามรู้เท่าทันความคิดที่ไร้สาระนี้ จะเห็นมันดับไปดับไป แล้วเมื่อคุณจงใจที่จะคิดเรื่องที่เป็นสาระสำคัญมีประโยชน์ความคิดนั้นจะมีพลังมีปัญญา และมีความเฉียบแหลม นำไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้น 3. สติที่ฝึกดีแล้วจะช่วยทำให้คุณตามดูตามรู้ตามเห็นความรู้สึกที่เป็นลบได้ทัน ถ้าคุณยังไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกลบเป็นบวกได้ จงพยายามคิดบวกในเรื่องนั้นๆอยู่เรื่อยๆจะช่วยเปลี่ยนความรู้สึกลบเป็นความรู้สึกบวกได้ ด้วยการเจริญสติ คุณจะพบว่า ชีวิตของคุณจะเซ็งน้อยลงเบื่อน้อยลงหงุดหงิดน้อยลงกังวลน้อยลงโกรธน้อยลงเศร้าน้อยลงทุกข์น้อยลง คุณจะมีความสุขมากขึ้น ยิ่งเจริญสติได้เข้มแข็งและมีพลังมากเท่าไหร่ คุณก็จะมีความทุกข์น้อยลงเท่านั้น 4. สติที่ฝึกดีแล้ว จะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างภาพแห่งความรู้สึกได้ถูกต้อง แม่นยำ ชัดเจน นำไปสู่ความสำเร็จที่คุณปรารถนาได้อย่างมีประสิทธิภาพและง่ายขึ้น 5. เป็นความโชคดีที่คุณได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา อันเป็นศาสนาแห่งภูมิปัญญาที่สอนเรื่องศีล สมาธิ ปัญญา หรือมรรคมีองค์ 8 โดยมีมหาสติปัฏฐาน 4 เป็นทางสายเอก ที่จะนำคุณให้ได้พบกับความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม 6. การปฏิบัติธรรมคือการฝึกเจริญสติ ไม่จำเป็นต้องไปปฏิบัติที่สำนักหรือวัดต่างๆ เมื่อคุณได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติแล้ว คุณสามารถนำมาปฏิบัติต่อในชีวิตประจำวันได้ และถ้าจะให้ได้ผลต้องทำต่อเนื่องทุกๆวัน ทุกๆเวลา บ่อยๆ เท่าที่จะสามารถระลึกได้ กระทั่งสติเกิดได้เองโดยอัตโนมัติ เป็นความโชคดีอีกอย่างของคุณที่เกิดมาในยุคนี้ ยุคที่เทคโนโลยีช่วยให้คุณสามารถเรียนรู้การปฏิบัติธรรม ผ่านสื่ออย่าง CD VCD MP3 โดยไม่ต้องดั้นด้นไปหาพระวิปัสสนาจารย์ตามป่าตามถ้ำหรือวัดไกลๆ คุณสามารถฟังผ่านสื่อเหล่านี้และเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และถ้าปฏิบัติไปแล้วเกิดข้อสงสัย ก็สามารถถามไถ่ส่งอารมณ์และสอบถามอารมณ์กับท่านได้ เพราะเวลานี้มีพระอริยสงฆ์เจ้าหลายรูปที่ไม่อยู่ไกลจากเมืองใหญ่ ญาติโยมสามารถเข้าพบและสนทนาธรรมกับท่านได้สะดวกขึ้น ถือว่าเป็นบุญและเป็นความโชคดีของพวกคุณจริงๆ 7. จงอย่ารั้งรอ จงเริ่มฝึกเจริญสติ เพื่อให้รู้เท่าทันอารมณ์ ความรู้สึก และความคิดของคุณตั้งแต่บัดนี้ เดี๋ยวนี้ และวิถีชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ชนิดที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว 8. ถ้าคุณคิดจะใช้ความรู้จาก The Top Secret เพียงข้อเดียว จงเลือกใช้การฝึกสติสัมปชัญญะทุกขณะจิตที่คุณระลึกได้ กระทั่งกลายเป็นวิถีชีวิตของคุณ